Baby, won't you let me keep you up all night? Let the morning come closer. You send me so high now the ceiling can hold us. Listen to my heart, let the rhythm control ya. I'll be there when you need my love. Just follow the beat of my drum, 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 drum.
สวัสดีครับ ผมบีทวัชระนะครับดีแล้วใน Beat Channel แล้วยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตโยต้านะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม 30 เมตรนะครับ เป็นโชว์รูมใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยนะครับ ใครที่อยู่บริเวณนี้หรืออยู่ละแวกนี้ก็สามารถเข้ามาชมรถได้ที่นี่นะครับนะ วันนี้ผมมากับเจ้าตัว Corolla Cross GR Sport นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ผลิตไปเมื่อประมาณปลายปี 2024 นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ 2025 แล้วนะครับ รุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของแบตเตอรี่นะครับจากนิกเกิลไฮไดรด์นะครับ เปลี่ยนมาเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งในเรื่องของประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ประสิทธิภาพที่มากกว่าอย่างแน่นอน ในรุ่นนี้เนี่ยมีการประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 24.4 กิโลลิตรเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้พาชมตัวรถทั้งหมด เพราะว่าการดีไซน์ภายนอกภายในนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างจากรุ่นเดิมสักเท่าไหร่นะครับ มีเปลี่ยนจุดเดียวเลยก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดเท่านั้นนะฮะ แต่ในรถรุ่นนี้เนี่ยมีฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับนะที่ผมมองแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับรถในตลาดนะครับ ในรถรุ่นนี้เนี่ยมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอยู่หลายจุด มีจุดไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดูครับสำหรับเจ้าตัว Corolla Cross GR Sport ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างจากรถในตลาดเดียวกันนะครับ ในเรื่องของขนาดและไซส์นะฮะมีขนาดกว้างกว่าและยาวกว่าในรถที่เป็น segment เดียวกันนะครับ คือในส่วนของไฟหน้าที่เป็นไฟแบบ crystal light นะครับ พร้อมกับระบบ Sequential นะครับไฟเลี้ยวแบบ Sequential ให้ด้วย ตัวนี้จะให้ความปลอดภัยและความสวยงามที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนะและที่สำคัญในส่วนของตัวโครมตัวนี้จะใช้เป็นโครมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นแบบ bi-beam LED ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาทั้งความสวยงามและความดุดันพร้อมกับความสปอร์ตภายในตัวนะครับ อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคัน 8 จุดนะครับ ข้างหน้า 4 หลัง 4 กับบริเวณด้านข้างนะครับนะ เน้นถึงความเป็น crossover นะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถได้มากพอสมควรเลย รวมไปถึงในส่วนของสี two-tone นะครับ ตัวรถจะเป็นสีขาวแต่หลังคาเป็นสีดำนะครับ และยังมีในส่วนของตัวหลังคานะครับ ไว้สำหรับเก็บหรือสำหรับแบกรับสัมภาระนะครับ เพิ่มเติมได้ด้วยนะฮะ และที่สำคัญที่สุดเลยในรุ่นนี้นะครับ หลังคาเป็นกระจกแบบ frameless นะครับ มีม่านในตัวไม่ต้องแกะม่านออกนะครับ เป็น frameless ก็คือเป็นกระจกแบบเต็มบานแบบไม่มีคานนะ ตัวนี้บอกได้เลยครับ ความสุนทรี นะครับให้กับผู้โดยสารตอนหลังได้มากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของฐานล้อนะครับระยะฐานล้อตัวนี้กว้างกว่ารุ่นอื่นๆ เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งแน่นอนฐานล้อกว้างจะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนและการทรงตัวได้ดียิ่งขึ้น กล้อง 360 องศาของเรานะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ที่โดยสารภายในรถได้มากขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญนะครับภายในนะครับยังมีการออกแบบดีไซน์ให้เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัว สีนะครับที่เล่น texture ตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำ black gloss หรือสีดำ piano black นะครับตัดด้วยสีเงิน metallic นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ หน้าจอเครื่องเสียงขนาดใหญ่นะครับ 10.1 นิ้วนะครับมาพร้อมกับนะครับตัวกระจกนะครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับยังมีเพิ่มเติมในเรื่องของกล้องบันทึกด้านหน้า และกล้องบันทึกด้านหลังให้ครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดได้แน่นอน กรณีจอดรถอยู่ในที่จอดรถเกิดมีวัตถุใดมากระแทกหรือมาชนนะครับ กล้องจะ record ให้ทันที นั่นหมายความว่ากล้องตัวนี้ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นหลังคา panoramic roof นะครับนะเป็นแบบ frameless อย่างที่ผมบอกนะครับ กรณีที่ผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะครับ จะมีความรู้สึก relax มากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะตอนนี้รถยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ ถ้าติดฟิล์มมันจะลดในเรื่องของอุณหภูมิได้เยอะมากเลยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะมี wireless charger ให้นะครับในการชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะครับ เพิ่มความสุขสบายนะครับ แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วยเช่นกันนะครับ ขยับมานะครับในรุ่นนี้นะฮะมี auto brake hold นะครับ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความสุขสบายให้กับผู้ขับขี่นั่นเอง ในส่วนของพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นพวงมาลัยที่สามารถปรับได้นะครับนะฮะขึ้นลงนะครับ แล้วก็เข้าออกนะครับตาม step ของ Toyota เลยนะครับ เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขี่ แล้วก็วางสรีระวางท่านั่งนะครับตำแหน่งของมือนะ control พวงมาลัยได้อย่าง สะดวกแล้วก็สบายด้วยครับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ในรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบ 12.3 นิ้ว เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถคันนี้ได้มากเลยครับนะแล้วก็ที่สำคัญเรายังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ จะเป็น normal mode นะครับ power mode หรือ eco mode เลือกได้ด้วยเช่นกัน สุดยอดจริง เห็นไหมครับ นี่เพิ่มความสะดวกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างชัดพอสมควร เห็นไหมครับ และในรุ่นนี้นะครับ ยังมีระบบอีกหนึ่งระบบที่พิเศษมากนะครับ เราเรียกระบบ parking support brake ตัวนี้เนี่ยจะคอยตรวจสอบนะครับ วัตถุที่อยู่ใกล้รถ ตอนที่คุณกำลังจะถอยหลัง หรือคุณกำลังจะออกตัวนะครับ ถ้ามีวัตถุเข้ามาใกล้รถนะครับ รถคันนี้จะเบรกให้เองอัตโนมัติ ตัวนี้ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้มากที่สุดเลยครับ ผมจะลองให้เห็นอีกหนึ่งระบบนะครับ เป็นระบบ ตัว Blind Spot Monitor นะครับนะจะมี สัญลักษณ์เตือนนะครับ บริเวณกระจกมองข้างในกรณีที่มีรถแซงขึ้นมานะครับ เนี่ยอะไรฮะเห็นไหมครับ ตรงกระจกกล้องเห็นเปล่าไม่รู้ เห็นเนาะ <laughs> นะครับนะตัวนี้ก็ให้ในเรื่องของความปลอดภัยสำคัญนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยมีจุดเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนของสายพอร์ตนะครับ เป็นแบบ Type C เนี่ยให้ถึง 3 จุดด้วยกันนะครับเนี่ยจุดแรกอยู่บริเวณตัวเครื่องเสียงนะครับเนี่ยถ้าเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยอยากให้กล้องเห็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว Type C นะครับ แล้วก็ Type A นะครับ มีมาให้คู่กันเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ฝั่งผู้โดยสารหลังก็จะมีให้อีก 2 จุด และที่สำคัญในตัวนี้ด้านหลังนะครับ ยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในทุกมิตินั่นเองนะครับ เราจะมีการทดสอบนะครับว่า เจ้ารถ Corolla Cross GR Sport ตัวนี้เนี่ยจะมีการประหยัดน้ำมันที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นเก่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยประหยัดน้ำมันได้สูงสุดอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยทาง Toyota เคลมไว้ที่ 24.4 กิโลลิตร ซึ่งเราต้องมาดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของเพิ่มสมรรถนะในการประหยัดน้ำมันได้มากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมีการทดสอบนะครับในการเดินทางนะครับจากหาดใหญ่ไปที่จังหวัดสตูลนะครับ ก็จะไปที่ศูนย์ Toyota Songkhla นะครับ สาขาสตูลนะครับนะเพื่อจะไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ และก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของพื้นที่ที่เราจะไปพิเศษด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่นั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่องของอัตราการเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ของตัว Corolla Cross ในรุ่นปัจจุบันนะครับ ล่าสุดนะที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เป็น ลิเธียมไอออนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูประสิทธิภาพของการทำงานของแบตเตอรี่ แล้วก็ในเรื่องของระยะทางกับการใช้น้ำมัน ตอนนี้น้ำมันผมเติมไปเนี่ยจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่าอยู่ที่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อยู่ที่367 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจากหาดใหญ่นะครับไปสตูลนะครับ เราจะใช้น้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้จะมีภารกิจ special พิเศษนะครับ ไปเยี่ยมลูกค้า ที่ภูต้นน้ำนะครับ ที่อำเภอละงูด้วยที่จังหวัดสตูลด้วยเช่นกันนะครับ ไปฮะพร้อมยังฮะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ นะครับตอนนี้เราก็ กำลังจะเข้าที่ จังหวัดสตูลนะครับเนี่ยก็จะมี ป้ายบอกนะครับยินดีต้อนรับสู่ นะครับอุทยานธรณี โลกสตูลนะครับ เดี๋ยวผมจะตรงเข้าไปที่ สำนักงานสตูลนะครับที่ Toyota Songkhla สาขาสตูล นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเสร็จภารกิจจากที่นั่นแล้วเนี่ยผมก็จะเดินทาง ต่อนะครับ นะจากสตูลก็วิ่งเข้าสู่ละงูนะครับ ไปที่ ภูต้นน้ำรีสอร์ทนะครับ เอาครับหลังจากที่เราไปที่จังหวัดสตูลกันแล้วนะครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจ แล้วนี้ผมก็จะเดินทาง ไปที่ ภูต้นน้ำนะครับ ด้วยระยะทางก็อีกประมาณถ้าเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับว่าประมาณกี่กิโลเดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวไปถึงภูต้นน้ำแล้วเนี่ยเราจะเหลือน้ำมัน ในถังเนี่ยคงเหลืออยู่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็อัตราเฉลี่ยที่เราใช้ไปเท่าไหร่ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยผมใช้ไปที่ 22.8 กิโลลิตรอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ นะครับ 22.8 นี่ ไหมครับ วิ่งประมาณ110 120ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะถึงภูต้นน้ำเนี่ยเราจะเหลือน้ำมันเท่าไหร่แล้วก็อัตราเฉลี่ยที่ผมทำเนี่ยจากเส้นทาง เราจะใช้น้ำมันไปกี่กิโลลิตรนะครับ เอานะครับเราถึงแล้วนะครับตอนนี้ภู ต้นน้ำล่องแก่ง สตูลภูต้นน้ำล่องแก่งสตูลตอนนี้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปที่จอดรถ นะฮะ โอ้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้ ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเชียว นะครับ ถึงแล้วเดี๋ยวไปดูนะว่าที่นี่เป็นไงบ้างนะครับ อย่าลืมตามมาดูนะไป เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับภูต้นน้ำนะฮะก็เดี๋ยวให้กล้องเดินตามมาเลยดีกว่านะครับ จากระยะทางที่เราเดินทางมาก็สักประมาณ10 กว่ากิโลก็เดี๋ยวเรามาดูว่าในนี้เป็นยังไงบ้างนะครับพอเข้ามาปุ๊บก็บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ นะภูต้นน้ำเป็นภูต้นน้ำรีสอร์ทที่ให้การ สนับสนุนโตโยต้าสงขลามาโดยตลอดนะครับนะก็น่ารักมากนะฮะเข้ามาก็มีที่จอดรถค่อนข้างเยอะเลย เนี่ยฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับที่จอดรถ นะครับแล้วก็ขยับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น reception ที่ห้องอาหารห้องสัมมนานะครับห้องจัดเลี้ยงแล้วก็รวมถึงสถานที่เล่นน้ำนะครับก็จะมีแอ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับแล้วก็ห้องพักนะครับ แล้วก็บาร์นั่งริมน้ำโอ้โหนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ ร้านขายของต่างๆนะครับของที่ระลึกก็มี แล้วก็ห้องคาราโอเกะเฮ้ยมีห้องคาราโอเกะด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับใครที่จะมาเป็นคณะเป็นหมู่คณะนะครับนี่ก็ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกิจกรรมนี้พลาดไม่ได้นะครับ ล่องแก่งนะครับก็หลายคนอาจจะมาที่นี่เพื่อวัตถุประสงค์นี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สถานที่สอบถามต้อนรับอยู่นี้หมดเลยฮะเช็คอินเข้าที่พักก็มาที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ร้านค้าด้วยเป็นร้านค้าเล็กๆนะครับขยับเข้ามาตรงนี้นี่จะเป็นที่ ร้านขาย ร้านเจ็ด นี่ครับใครที่ไปเล่นน้ำมาแล้วเนี่ยก็ จะมี รูป นะครับจะมีรูปเนี่ยรูปที่ระลึก นะครับมาให้นะครับใครที่ไป พายเรือล่องแก่งมาก็จะมีพวกกุญแจนะครับแล้วก็มีของที่ระลึกกระปุกกระปิก นะสำหรับใครที่จะลงล่องแก่งนะครับก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับเพื่อทำประกันนะครับหลังจากนั้นเขาก็ให้มารับเสื้อชูชีพที่นี่แล้วเดี๋ยวจะมีรถมารับเป็นรอบ นะ9 โมง 10 โมงอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวพามาทีนี้มาดูฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้จะเป็น ร้านคล้ายๆเป็นโรงครัวเนาะตรงนี้นะครับขยับเข้ามานะ ตรงนี้นะครับก็จะมีโต๊ะทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โต๊ะตรงนี้บรรยากาศเป็นในลักษณะคือออกแนวร้านอาหารนิดนึงนะครับนะก็มีโต๊ะรับรองให้ทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นครัวเขาเรียกครัวเล็กนะครับก็จะมีเสิร์ฟพวกผลไม้เสิร์ฟพวก ในส่วนของน้ำพกน้ำพริกผักสดอยู่ในนู้น นะครับนี่ก็จะเป็นจุดที่เตรียมสำหรับ ผักสดเอามาลวกนะครับแล้วก็ไว้สำหรับ standby สำหรับ คณะทัวร์ที่มากันมากๆนะเพราะที่นี่อาหารเป็นบุฟเฟ่ต์นะ อาหารเป็นบุฟเฟ่ต์ทั้ง3มื้อนะครับกินเท่าไหร่กินได้กินเท่าไหร่กินไปเลยครับ นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเสิร์ฟผลไม้กับผักและก็น้ำพริกใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้มุมนี้นะน่ารักมากดูจากมุมวิวตรงนี้นะครับจะดูแล้วสวยมากนะครับเพราะลงไปเป็นทางเดินเข้าไปก็เจอธารน้ำเลย เห็นไหมครับไม่ไกลเลยไม่ไกลเลยนะครับแต่ตรงนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันโอ้โหสวยทุกมุมเลยนะ แล้วผมอยากให้ลงมาตรงนี้เป็นนั่งเป็นที่นั่งชิวๆตอนเช้านะครับ ก็โต๊ะนี้เนี่ยเป็นโต๊ะที่ไว้รับรองนะครับสำหรับแขกที่มากันแบบเป็นหมู่คณะนะครับตรงนี้ก็มีพื้นที่รับรองแล้วก็ติดหาดไม่ใช่ติดลำธารเลยนะครับติดลำธารตรงนี้เลยผมอยากให้กล้องพากันไปฝั่งนี้ เนี่ยจะเห็นเป็นลำธารยาวไปนู่นเลยนะ ยาวไปฝั่งนู้นเลย นะครับ นะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะมานั่งพักผ่อนนะครับอยากจะมานั่งรีแลกซ์ผมว่ามุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่สามารถตอบโจทย์ได้ นะครับอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากให้ดูใครมานั่งทานอาหารมุมนี้ผมว่า work มาก เนี่ยอย่างมุมเนี้ยเรามานั่งถูกไหมครับนั่งปุ๊บเราก็จะเห็นทางน้ำ จิบกาแฟตอนเช้าใช่เลยนะเนี่ย แล้วที่นี่เขามีอาหารเสิร์ฟคุณทั้งหมด3มื้อนะครับอยู่ที่คุณจะเลือกเที่ยงของวันนี้นะครับแล้วก็ไปเย็นหรือว่าไปเช้าของอีกพรุ่งนี้ได้เลย3มื้อหรืออีกคลาสหนึ่งคุณสามารถเลือก เย็นมาถึงสมมุติว่าเรามาถึงที่นี่สักประมาณ4 โมง 5 โมงเราก็จะได้เสิร์ฟมื้อเย็นแล้วก็ไปเช้าแล้วก็ไปเที่ยงปิดด้วยเที่ยงนะครับแล้วก็จะเลือก2แบบนะ ตรงนี้เป็นครัวฮะ ตรงนี้เป็นครัว เนี่ยสะอาดมากเลยนะครับเป็นครัว นะเป็นครัวก็ทุกอย่างอาหารจะออกจากที่นี่ทั้งหมดนะครับ ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำศูนย์รวมนะครับนะของห้องพัก2ห้อง3ห้องครับจะมีห้องพักเริ่ม1 2 3เลย นะครับ3ห้องตรงนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปอีกก็จะเป็นห้องประชุมอยู่ฝั่งนู้นนะครับห้องประชุมอยู่ฝั่งนู้น ขยับขึ้นมา ตรงนี้ถ้าสังเกตนะครับสามารถรีแลกซ์ได้ เห็นไหมครับ ผมอยากให้กล้องแพนเข้าไปนะครับ มีเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆแบบเป็นตะแกรงเชือกนะครับให้คนไปนอนนะครับพักผ่อนได้รับอากาศดีๆได้ ขยับมาฝั่งนู้นนะครับถ้าเราสังเกตดูจะเป็นเต็นท์นะฮะที่นี่ใครอยากได้บรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติที่สุด อันนี้ผมแนะนำนะว่าควรจะพักที่เต็นท์ นะเป็นเต็นท์2ห้องแล้วมีแค่2ห้องเท่านั้น2หลังเท่านั้นนะครับนะที่จะตอบโจทย์ นะครับสำหรับใครที่ชอบธรรมชาติจริงๆอันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังฝั่งนู้นที่เราจอดรถเมื่อกี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ห้องพักอีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งใหญ่มากตรงนี้นะครับผมว่ารองรับ เมื่อกี้ผมเห็นทีมนักเรียนนะครับมาประมาณสัก2ชั้นเรียนน่ะน่าจะได้เต็มคลาสจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่กันว่าภูต้นน้ำคาเฟ่เป็นอย่างไรตามมาฮะ แต่ก่อนจะไปถึงตรง ภูต้นน้ำคาเฟ่เนี่ยเลี้ยวทางนี้เราจะเห็นมุมกาแฟตรงนี้เป็นกาแฟบริการฟรีนะครับนะสำหรับใครที่เข้าพักที่นี่นะครับสามารถมาเติมกาแฟนะครับได้ตลอดเวลาที่นี่เลยนะครับแล้วก็มาฝั่งนี้ครับจุดตรงนี้เป็นจุดเช็คอินเนี่ยใครที่มาที่ภูต้นน้ำนะครับก็ต้องมาเช็คอินมุมนี้เนี่ยหลายมุมหลายคนนะครับที่มาแบบเป็นหมู่คณะก็จะมายืนตรงนี้นะครับ ในการถ่ายภาพ แต่ กล้องแพนตรงนี้ภูต้นน้ำคาเฟ่นี่กล้องเห็นไหมครับ บรรยากาศสวยๆนะครับเนี่ยมีต้นไม้ปลูกแบบสวยๆด้วย นะฮะ นี่ครับเข้ามาก็จะเป็นโซนนะครับ เรือนไม้ข้างในติดแอร์เรียบร้อยนะครับไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะครับใครไม่อยากลงน้ำอยากใช้ชีวิตแบบชิลๆนะครับก็มีลำธารลำโลนนะครับนะหรือคลองลำโลนนะครับติดตรงนี้เป็นคลองลำโลนนะฮะ ขึ้นมาฝั่งนี้ ใครอยากจะชิลกาแฟที่นี่ก็สามารถทำได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่ก็คือบรรยากาศภายในนะฮะก็ค่อนข้างร่มรื่นน่า relax หาหนังสือสักเล่มนะครับมานั่งอ่านตรงนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์พอสมควรเลย แล้วเราก็จะมีมุมกาแฟสดนะที่สามารถเพิ่มเติมได้แล้วก็มีเค้กอร่อยๆเยอะแยะเลยนะครับนะที่นี่ก็ ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับตกแก้วหนึ่งประมาณ50 บาทนะ60 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตไปสั่งกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงคาเฟ่ของภูต้นน้ำคาเฟ่นะครับก็บรรยากาศโดยรวมของภูต้นน้ำเนี่ย ดูดีเกือบทุกจุดเลยนะครับนะก็มีทั้งอาหารที่ครบทั้ง3มื้อนะครับรวมไปถึง activity ต่างๆก็มีให้มากมายนะครับตัวบรรยากาศ ของพื้นที่และที่พัก สมบูรณ์มากนะครับผมบอกเลยว่าลงตัวมากๆเต็นท์เนี่ยใครที่พักเต็นท์นะครับบางคนกังวลว่าเฮ้ย มันจะชื้นไหมมันจะมีห้องน้ำที่จะต้องเดินออกไปใช้งานรวมหรือเปล่าอันนี้บอกได้เลยนะครับว่าเต็นท์ที่นี่เนี่ยมีห้องน้ำในตัวด้วยเก๋ไหมนะครับแล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับ <laughs> เต็นท์ที่นี่มีแอร์ด้วยถือว่าเก๋มากแล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับนะรวมตรงนี้มาถึงในส่วนของพื้นที่ภาพรวมนะครับ เดินทางมาจากสามแยกทุ่งตำเสานะครับนะทางก่อนถึงสตูลนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยก็ระยะทางประมาณ50กิโลนะครับก็ไม่ได้ไกลเกินไปนะครับก็จะมาถึงสถานที่ภูต้นน้ำรีสอร์ทตรงนี้นะครับนะก็สรุปครับภาพรวมแล้วราคาต่อหัวเนี่ยก็ไม่ได้สูงนะครับนะราคาต่อหัวนี่ตกหัวละ 1,500 มีที่พักให้นะครับที่พักดีๆเลยแล้วก็มีอาหารครบ3มื้อรวมถึงล่องแก่งด้วยนะครับอันนี้บอกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะครับที่สำคัญก็คือว่า ในส่วนของมูลค่า บางคนบอกว่าถ้ามาเป็นหมู่คณะเนี่ยคุ้มยังไงก็คุ้มครับนะเพราะอาหารครบหมดเลยนะครับยังไงก็ขอฝากภูมิต้นน้ำไว้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบคุณพี่โจนะครับที่เป็นผู้อุปการะคุณของ Toyota สงขลามาโดยตลอดนะครับที่ เลือกใช้รถยนต์ Hilux Revo นะครับของ Toyota สงขลาของเรานะครับนะฮะก็ เดี๋ยวผมมีรูปด้วยนะครับรูปที่ไว้ขนส่งนะครับนักท่องเที่ยวขนส่งเรืออะไรต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับจังหวัดสตูลเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีมลพิษน้อยที่สุดนะครับนะถือว่าเป็น1 ใน 5 จังหวัดที่น่าเที่ยวที่สุดนะครับเนี่ยก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากล่องแก่งนี้เรายังมีในส่วนของ น้ำตกวังสายทองนะครับแล้วก็มีถ้ำภูผาเพชรนะให้คุณเลือกมาท่องเที่ยวได้ด้วยใครที่ชอบแนว adventure เนี่ยผมบอกเลยที่นี่ตอบโจทย์แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เดินทางกลับมาถึง อำเภอหาดใหญ่แล้วนะครับ ก็จากที่ไปทำคลิปมานะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าประหยัดน้ำมันได้จริงนะครับ ที่ผมทดสอบกันก็อยู่ที่ประมาณ 24 กิโลลิตรนะครับนะก็ใกล้เคียงกับ Eco Sticker นะครับนะด้วยระยะทางที่วิ่งไปทั้งหมดก็ประมาณ 200 เกือบ300 กิโลนะครับก็บอกได้เลยว่า เจ้าตัว Corolla Cross GR Sport ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้ในเรื่องของตัวสมรรถนะในการประหยัดน้ำมันนะครับนะเพิ่มขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือเวลาเราออกตัวหรือเร่งแซงเนี่ยจังหวะเร่งแซงเนี่ยด้วยการที่เราได้เป็นในส่วนของแบตเตอรี่ ใหม่นะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มอัตราเร่งได้ พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของช่วงล่างนะครับ เนื่องจากเป็นเจ้าตัว GR Sport เนี่ยทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีการปรับจูนให้ทีม GR Gazoo Racing เนี่ยเข้ามาดีไซน์ในส่วนของตัวช่วงล่างแล้วก็โช้คใหม่นะครับทำให้รถ Corolla Cross GR Sport ตัวนี้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ บอกได้เลยครับว่าทุกโค้งที่เข้าเนี่ยด้วยความเร็วประมาณ 100 หรือประมาณ 110 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์พอสมควรเลยนะครับนะก็ยังไงผมขอฝากเจ้าตัวCorolla Cross คันนี้ไว้เป็นการตัดสินใจอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากใช้รถหรืออยากมีรถแบบครอบครัว 5 ที่นั่งนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ได้ในหลาย ๆ มิติ ไม่ว่าจะเป็นการ บรรทุก สัมภาระนะครับนะหรือว่าจะเป็นการบรรจุผู้โดยสารนะครับนะที่มีจำนวน 5 คนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยกันสำหรับวันนี้ผมบีทวัชระขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็กับทีม Toyota สงขลาขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าเรามีอะไรน่าสนใจ มีรุ่นไหนจะมานำเสนอ รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย